เอาล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home นะครับ เพิ่งอัพ patch มาล่าสุดนะครับ รวมกับ killer ตัวใหม่ก็คือ Hard Locker นั่นเองนะครับ ซึ่งดูครับ ข้างหนึ่งมือถือไมค์อีกข้างหนึ่งหงิกๆหน่อยๆนะครับ รวมถึงแขนใครไม่รู้ อยู่ในกระเป๋าเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับขึ้นถ้าเราจะซื้อครับเข้าไปที่ร้านค้าร้านขายตรงรวมถึงตัวละครเสร็จปุ๊บก็คลิกมาที่หน้านี้เลยนะครับ Hard Locker นะครับ ใช้ เขี้ยวหนุมาน530นะครับ530เขี้ยวหนุมานก็สามารถซื้อตัวละครนี้ได้แล้วนะครับ เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถนะครับ ความสามารถของผีตัวใหม่นะครับ ulti นะครับ เสียงกรีดร้องนะครับ ปล่อยคลื่นเสียงออกไปทางด้านหน้าเป็นระยะ 13 เมตร เมื่อผู้รอดชีวิต โดนคลื่นเสียงนี้จะทำให้ไม่สามารถใช้ item ได้และเคลื่อนที่ช้าลง ก็เหมือนว่า สมมุติผมเป็นคนใช่ไหมแล้วโดนไล่อยู่ ถ้าเขาปล่อยคลื่นเสียงกด ulti ออกไปเนี่ย 13 เมตร แล้วโดนตัวเราอะเราถือไม่ว่าจะเป็น stamina หรือว่าพวกหวายต่างๆอะไรแบบนี้เราจะไม่สามารถใช้ได้ประมาณ 10 วินาทีนะ แล้วก็จะทำให้ เราวิ่งช้าลงด้วยนะครับ ในเมื่อถ้าเราโดนคลื่นเสียง ulti ของผีตัวนี้นะครับ คือจะทำให้เราใช้ item ไม่ได้โหด ผมว่าโหดเลยแบบนี้ แล้วก็ จะทำให้เราเคลื่อนที่ช้าลง แต่ไม่รู้ว่า cooldown เนี่ยจะนานขนาดไหนสำหรับ ผีตัวนี้นะครับสำหรับ ulti นะครับ แล้วก็ skill ติดตัวโดยเฉพาะนะครับ เมื่อทำลายสิ่งของภายในฉาก จะสร้างคลื่นเสียงวงกลมเป็นระยะ 13 เมตร ผู้รอดชีวิตที่โดนจะเคลื่อนที่ช้าลงและแสดงออร่าของผู้รอดชีวิตทั้ง map คือคนเนี่ยไปโดนผู้รอดชีวิตไปโดนเนี่ยโดนคลื่นเสียงเนี่ย ก็จะทำให้แบบ เคลื่อนที่ช้าลงด้วย แล้วก็แสดงออร่าของ ผู้รอดชีวิตทั้งหมดใน map ด้วยโอ้โห โหดเลยนะ โหดเลยนะครับเนี่ยผมบอกเลย แล้วก็ skin มาใหม่เต็มไปหมดเลยครับนี่ครับ นี่เป็นไง ทุกคน นะครับรวมจะมีถึงปรับหลายๆอย่างนะครับนี่ครับ patch ที่ 18 นะครับ ตัวละครใหม่ครับก็คือตัวละครเมื่อกี้นะครับที่ทำให้ทุกคนเห็นนะครับที่เมื่อกี้นะ แผนที่ใหม่ด้วยนะครับ จะมีแผนที่ใหม่ด้วยก็ น่า นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดู ป่าโกงกางครับ ว้าว คล้ายๆ ด่านหนองน้ำป่ะบึงคล้ายๆกันป่ะ คล้ายๆกันสิ่งปลูกสร้างอะไรคล้ายๆกันเลยครับ แต่ผมว่าดูน่าเล่นกว่านะ ผมว่าดูน่าเล่นกว่า โอ้แล้วเจอผีพายตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ด่านใหม่นะครับป่ากองกลางก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดใน เพจนะครับของ Home Sweet Home นะครับ ผมจะลองไปเล่นเซอร์นะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นผีอยู่แล้ว แล้วผมก็ใช้ skill อะไรไม่เป็นแต่ผมจะ เล่นเซอร์เพื่อไปเจอกับผีตัวเนี้ย แล้วก็จะดูว่าเราจะรับมือกับเขายังไงในเมื่อเขากด skill แล้วก็ ulti พวกนี้นะครับว่าเราจะรับมือกับ ผีตัวนี้ยังไงคือ Heartrocker เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันครับว่าเราเนี่ยจะรับมือกับเขายังไงผมอาจจะไม่ได้เล่นผีอย่างที่บอกนะครับเพราะผมเล่นไม่เป็นเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเซอร์แล้วเจอกับผีตัวนี้ให้ดูว่ามันเก่งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับไป หนองน้ำหรือเปล่าเนี่ยไปเสียจิ้งหรีดได้ไง
What the fuck?
หนอนน้ำเหรอ
หนอนน้ำหนอนน้ำ สามประตูไม่มีคนเปิดเถอะเอ้ยอุ้ยเจอเลยกูโดนเลยกูโดนเลยกูโดนเลยโดนหนึ่งทีเลย
นิพาไม่มีเปอร์จริงด้วย กูเปิดนู่นกูเปิด IL ลงมาแล้วเนี่ย
โอ้โห กูโดนพลาดโดนไปหนึ่งทีแล้วกูเปิดบ้านสามกูโดนฟาดเลย อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไปเร็วนิพา เอา นิพาอย่าไปตีกับเขาสิ นายนิพาไปแล้ว
เอ้าไม่เห็นกูหรือไงวะน่ะ
เขาไป บ้าน IL อ่ะ
แล้วผีก็รู้ด้วยนะต้องตามนิพาตัวตึง ถ้าผีไม่ตามเราก็แค่สวน
โอ้ยโอ้โห อยู่ตรงนี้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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกูตายไอ้คอมโอ้โหไอ้เหี้ยตีไกลจริง ไอ้เหี้ยตีกูอย่างไกลกูกระดุกกูนึกว่าจะไม่โดนตีกูขอโทษเลยกู sorry เลย
เวสวรรณ
จังหวะนรกใช่คือเขาตีไกลมากอ่ะ
พุทธายะปปาทนะ
อยู่กับกูอยู่ตรงเนี้ย
ไม่มีใครชุบกูเลยสักคนหนึ่ง <laughs> โอ้กูเหนื่อยกับเพื่อนนะเพื่อนมันกระโดดสะพานเล่นอะไรกันวะเนี่ย <laughs> โอ้ยเอ้ย โดดจนมันเจ็บอ่ะทุกคนดูดิ จะรั่วแล้วนะ
กูกระโดดข้ามหัวใครมา แล้วมึงกระโดดให้เจ็บทำไมเอาดูท่ากูดิ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมานี่
กูอยากกับคนใจเกเรอะทำท่า
นิพา ใจเกเรแล้วนิพาใจเกเรนะนิพาแตก <laughs> นิพาจะแตก <laughs> นิพาก็โดดตาม
เวลากูโดนอันตีอ่ะ
ให้อยู่กับกูตรงนี้ กูต้องวิ่งไปเอาของมาเพื่อใส่โอ้ อะ <laughs> คือไม่เอาของมา แม่งลงโอ่งไปเลยแล้วกันนะมันจะเป็น เฮ้ย โอ้แล้วมันมา
นี่ต้องใช้ทูบนะน้องนิพาเอาอะไรมาน่ะ
คุณลงอกไปเลยแล้วกันนะมันจะเป็น
กูโดดจนเจ็บอ่ะไอเวน
อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโห อุ้ยทำไมถึงยึดตีช็อตอย่างนี้ตีไม่โดนวะ
ถีบไม่ค่อยโดนนะก็
เฮ้ย อยู่พี่ตรงนี้ โอ้ยวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมากเลยน้อง
ใครย่อทำอะไรวะ
โอ้โห
มันไม่ลงมาตามอ่ะไปไหนไม่รู้
ไม่อยู่กู นี่
กินนี่
เดี๋ยวสวดในบ้านสามประตูให้
กินนี่ กินนี่ โอ้ กูไม่มียาเลยวะ กูมีอีโก้กูไม่ยอมพับไม้
ผ่านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวกูเปิดเลยดีกว่าเครื่องอ่ะ เราจะได้รับ damage บ้าง
รู้เกินว่ากูจะโยนอ่ะ อุ้ย
ติด2มาเลยครับ
มันเฟดมันเฟด
ขอเพื่อนรักมา <laughs> ขอบเราต้องฆ่าให้ได้แล้วนะ
นี่พระ มึงตายไปก่อนเลยก็ได้เลือดมันจะได้
พี่พาวิ่งเร็ว เดี๋ยวพี่แปะยันให้น้อง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูได้สามกูได้สามกูได้สาม รอให้นิพาตายก่อนค่อยต่อย
โอ้ย โอ้ยมันจะเอากูก๊อฟมันเอากูแล้ว
โดนกูนี่โดนกูนี่
แล้วก็อย่าบังกูดิเพื่อน
โดนกูนี่สามหมัด นั่นไง
<laughs>
100เลือด
ว่าเราต้องนวดไปเรื่อยๆแล้วว่าปล่อยเพื่อนไปก่อนอ่ะ
เออกูปล่อยเพื่อนตายหาให้หมดก่อนแล้วค่อยฆ่าดิ
ก๊อฟเจอมึงเจอมึงเจอมึงเจอ
กูได้หนึ่งหมัด เออ
ก๊อฟเดี๋ยวบ้านสามมึงลากมานะกูกำลังพันสายสิญจน์ก๊อฟบ้านสามบ้านสามบ้านสาม
นี่ไงโดนกูสตันแบบไม่มีอีโก้เลย
ก๊อฟเลี้ยวซ้ายออกมาเดี๋ยวกูปิดประตูบ้านสามให้เขาเปิดออกมาโดนกูปิดเลยกูปิดเลยกูปิดเลยเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดเออ ไป
มันไม่เดินเข้ามามันรู้อ่ะดิ
<laughs> เฮ้ยมันเดินมาฝั่งนี้ มาแล้ว
ไม่ โอ้ยโดนเลยโดนเลย
ไอ้โดนแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนอะไรวะเนี่ยกูจะตาย ไอ้เหี้ย
พี่เอกอ้อมมา
เอาอยู่กูมียัน
กูดักตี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 ไปก่อนไป
กู วนได้วนได้วนได้
กูต้องให้ผู้พัฒนาเกมมาดูแล้วจริง
ช็อตที่ตีสวน
ไอ้เหี้ย
ช็อตที่ตีสวนเหรอใช่ป่ะ
ไม่ใช่ตีแบบไม้ ไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อฟเพื่อนออกไปแล้วนะเหลือมึงกับกูสองคนเองนะ
แม่งหลายรอบแล้ว เออช่างแม่งเถอะ
วางของก่อน ไอ้ก๊อฟประคำสองตรงกลาง ข้างหลังข้างหลัง
พี่เอกมาที่ กูลากมันอยู่ตรงกลาง
กูโดนทีเดียวกูตายแล้วอ่ะ
เอาไปหายาก่อนไป
มึงออกวิ่งออกมาแล้วเดี๋ยวซ้ายประคำสอง
แป๊บนึงมันห้ามกูใช้ของดูกู
เดี๋ยวกูไปหา กูไปหายาก่อนกูไปหายาก่อน
ใจเกเร อุ้ยเหี้ย การสตันอ่ะไม่สตัน โอ้ยปวดหู
เฮ้ยเฮียกูตายไอ้สัตว์เอ้ย ขอตามมึงขอตามมึง อยู่นี่อยู่นี่อยู่บ้านสามอยู่บ้านสาม
ไอ้แค่นี้นะครับผมจะไม่ใช่ผมจะไม่ขายขำนะครับไอ้เหี้ยคนชื่อทันนะครับ
เฟรมมาดักตีหัวกูปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมัน
มาตรงกลางแล้วเขากดเกาะ
จริง ยูทูบเบอร์
แล้วกดเกาะไปแล้วกดเกาะไปแล้ว
สาวครับ
นี่ไง
เหี้ยอะไรปลามึงก็ถูกแบนปลาไอสัตว์มา
กูไม่มีของเลยว่ะ
กูเปิดได้แต่อะไรไม่รู้ เขาอยู่ตรงกลางอ่ะ
ต่อยวนไปเลยเหี้ย
พี่เอกฟัง ฟังแถบเนี้ย
ไปเลย
ตาย
ตายได้ยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย ฟรีฟรีฟรีดัม
น้ำเหนียวเอื้อ
<laughs> เอามันไม่ตายอ๋อมันทุบพื้น
ไอ้ดิน้องกูดิ ไม่ใช่ดินี้
โอ้ย ในที่สุดเราก็ได้ด่านใหม่แล้ว
ในที่สุดกูตายชัวร์เลยเนี่ยกูไม่รู้เอ้า
ตอนทุกคนอันนี้เป็นเกมแรกนะครับที่เจอด่านใหม่นะ มันคล้ายๆด่านบึงแต่ดูมันน่าเล่นกว่ามันซับซ้อนกว่านะ
นี่ละเก็บสีแดงไว้ก่อน
อะไรนะ
ไหนวะเนี่ย หุ่น
น้ำตาขอบคุณครับ37 เดือน
โอ้โห เหี้ย
37 ขวบงาบ
ตาย ตายตรงหน้าฉันเลยสิ
ขอบคุณครับ โอ้โห
เนี่ยเข้าข้างหน้าไปก่อน โอ้โหเหี้ยเพื่อนเพื่อนไม่มี
อะไรวะ
perk สองคนวิ่งไปหวดกับผีแล้ว
<laughs> เราไม่ไหววะ เราจะไหวได้ยังไงวะ
ฟาร์ม พี่เอกฟาร์มสีแดงไว้
ต้องฟาร์มสีแดงแล้วเนี่ยฟาร์มสีแดงเพื่อเอาของมา
ฟาร์ม ไม่ต้องวิ่งมาทางกูเลยนะไอเวน
เพื่อนสองคนไม่มี perks
เฮ้ยเหี้ยมีก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรเอ้าเอาตีไม่โดนได้ยังไงเอ้า
อะไรวะ
เฮ้ยอันนี้ชั้น3เหรอ ไม่รู้นะลงตรงไหนอะ
ไอ้ก๊อฟลงมาข้างล่างก๊อฟกูติดยานให้มึง
กูมั่วแล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้ก๊อฟมึงอยู่ข้างล่าง <laughs> ขอเพื่อนสองคนมันจับมือกันอยู่ตรงนั้น
เอ้ากูจะลงปั๊มแล้วพี่เอก
<laughs> เพื่อนสองคนมันเล่นไม่เป็นมันจับมือกันอยู่สองคนมันเจ็บมันทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะ
แล้วด่านนี้เราจะไปช่วยมันได้ยังไง
ขอกูมีเรื่องมึงขอกูมีเรื่องให้มึงกูไปหามึงรอมึงรอมึงรอ นี่ไง
บันได
นี่ เอา
ฟาร์มกล่องสีแดงกันเราอะฟาร์มกล่องสีแดงกันเลย
ตายอีกแล้ว
อืม
<laughs> บอกแล้วโอ
กูงง้มาก
อุ้ย
เหี้ย กูไปชูเพื่อน
เฮ้ยอยู่กับพี่
อะไรวะที่จุดกระโดดลง
ตรงนี้
พี่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก
เฮ้ยอย่าวิ่งไปหาเขากู mark ตรงนั้นไอ้ยา <laughs> กู mark ตรงไหนไอ้ยายคนนึงวิ่งไปหาเขาเฉยเลยอะไรวะหน้า
อันนี้โอ่งอะไรเยอะแยะวะ
ทีม
ถ้าโยนวิญญาณลงไปในนั้นนะออกไม่ได้
เฮ้ยเจอพี่ อุ้ยโดนหนึ่งทีโดนหนึ่งที
ฆาตกรพี่เอกโหดครับ
ยังก่อนตรงนี้อยู่ตรงนี้
มีสองเครื่อง
โอ้ยเขามาแล้ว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 น้อง เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ
อะไรอ่ะแผนที่ แสดงเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ อารมณ์คล้ายป่าชายเลนอย่างนี้เหรอ
โอ้ย โอ้ย
อ้าวแล้วกูจะไปช่วยพี่เอกไง
โอ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยกูโดนตีก่อนแล้ว โอ้ยหูมีทะลุ
หมอกเยอะเกิน ไม่เป็นไร
เฮ้ยแล้วเอาแล้วทำไมตู้มันขาดครึ่งหนึ่งวะ
ว้ายเหี้ย
โอ้ยโอ้โดนลงมากูแตกแต่ไม่น่ากูแตกเลยไอ้นี่แตกเลยมันโลแตกไปแล้วมันสูงจัด เฮ้ยเขามา เขาไล่ผมมันไม่ลดละ
<laughs> กูยังไม่เคยมาแถวนี้เลยมันคือแถวไหนวะเนี่ย อ๋อกูพอจะเข้าใจ
อาร์ตี้ช่วยพี่ด้วย
โอ้ยแล้วเล่นตัวยามเหมือนกันกูจะรู้ไหมว่าใครเป็นใครวะเนี่ย
เฮ้ยมันมา
แม่งแม่งให้แต่ไอเนี้ยมันให้แต่ เหมือนยาน่ะใช่สิ
เพื่อนมันซัดใหญ่เลย ตายไปแล้วหนึ่ง
แต่ถ้าสวดเราน่าจะได้สักสองเครื่องแล้วเราก็
อยู่กับพี่ยาวๆเลยตรงนี้
กูวิ่งหาเอาแล้วกัน
อุ้ย
กูวิ่งสำรวจแบบก่อนให้มันแบบเข้าใจก่อน
เฮ้ยใช้ของไม่ได้ลุงยาม
ข้างหน้านี้มันจะมีแบบ มันเป็นน้ำแล้วก็มันเป็นดินอะผสมกัน
1-0 โอ้ย วิ่งแล้ว
พี่เอกกูเจอยาอยู่ไหนเนี่ย
ไปไม่ได้กูอยู่นี่กูอยู่นี่ไปไม่ได้ก๊อฟ ไม่ได้ไม่ได้หยิบไม่ได้กูไปไม่ได้กูไปไม่ได้
พี่เอกหยิบ พี่เอกหยิบ กูมาทางนี้
<laughs> กูมุดโอ่งไปไหนไม่รู้ก๊อฟ
เด็ก
<laughs> ตีกูบนแคร่เลยกูตายบนแคร่เลยกูตายอยู่ใต้แคร่ ช่วยด้วย
72กูช่วยเอง
<laughs> โดนคีย์บอร์ดไปซะบ้าง
จะว่ายังไง เอ้ยเอาเหี้ยกูโดดมาไหนเนี่ยไอเวน
เพื่อนมันไม่ทำโอ้ตรงนี้โดดมาเจ็บหนักเลยว่ะตรงเนี้ยสูงจัด
ตามเพื่อนอยู่นะ
เราต้องไปเอายาก่อน
เอ้ยนี่ชั้น3เหรอ เฮ้ยทางเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเพื่อนตาย
จุดจุกเด็กเหรออันเนี้ยอุ้ยมีเปรตตัวใหญ่นอนอยู่ เฮ้ยเฮ้ย ดูยังไงอะ ยาพาราขอบคุณ100 บิต
มาตี้เขาเดินไปหามึง
ไม่ได้มาหรอก
มาตี้ยาอยู่ไหนวะ
กู mark ไว้อยู่ที่ใน
What the fuck?
map ไม่เห็นหรือไงว้าย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เจอ อะไรก็ได้กูยังตายเลยตอนเนี้ยไอ้ด่านเนี้ย
<laughs> เฮ้ยโอ้โหเจอพี่ ออกมาปุ๊บหวดปั๊บเลย ไอ้ไหวเหมือนกันนั่นแหละ
มันจะฆ่าพี่จริงๆเหรอนี่นี่
ใช่
นี่เหม็นเป็ด เนี่ย ตัวอย่างบะเอกเลย
เฮ้ยลงโอ่งไม่ได้ทำไมลงโอ่งไม่โอ่งนี้ลงไม่ได้กูลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้วกูไม่ลง
เห็นตูดป่ะ เห็นตูดป่ะเห็นตูดป่ะ
ลงแล้ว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  ของกูแตก เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
แต่ไปเถอะ
โอ้ย น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่ก๊อฟไปรอประตูเลยพี่โอ้ยพี่จะแตกแล้วก๊อฟ กูหาทางไปไม่ได้
เอ้ากูเปิดของอยู่อยู่ดีๆ
ก๊อฟโชว์หนึ่งหนึ่งดิ โชว์หนึ่งหนึ่งก่อน
กูอยากรู้ว่ามันไปทางไหนได้บ้าง
โอ้โหตรงนี้กูไม่เคยวิ่งมาเลยไอ้ก๊อฟ
โอ้ยโอ้ย
เอ้าเฮ้ยนี่ประตูอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไปละ <laughs> กูออก
โอ้โหด่านใหม่งงอยู่เหมือนกันนะทางเมื่อกี้ที่ก๊อฟเปิดไปเรายังไม่เคยไปเลย เอานะถือว่าได้เจอด่านใหม่วันนี้ เจอเพื่อนสองคนเลยไม่เป็นไปไม่เป็นเลย
มันเอามีดมันเอามาวิ่งไปหัวตั้งแต่เจอหน้าแล้วจะทำยังไง ทำไมไม่ดู YouTube มาก่อน
โอ้ยปวดหัวเลย ดูดิมันไม่มี perk สองคนเลยมันวิ่งไปหวดตั้งแต่ต้นเกมโอ้โห